ปะแล่ม
หมอยปลาแรมปลาแรมเนี่ยสอบเรียนเนี่ยมึงดูมันดิ
ดูมา 2-3 วันแล้วครับชอบลุงเอมากครับตลกดีถ้าลุงเอแก็บเพรสได้20อันในเวลา30นาทีผมจะโดให้10
ครับผมเฮ้ย ขอบคุณมากครับ
0 0
1,000เลยเหรอเฮ้ย
ลุงเอครับเคยเล่นเกมอยู่ดีๆคันจูดี้แต่มือไม่ว่างเลยก้มลงเอาฟันไปเจอจูดี้แทนไหมครับ
เดี๋ยว challenge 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 เดี๋ยว
ทำไมทุกคนต้องด่าลุงเอครับกันด้วยครับ
จับเวลา
ใช่ที่พ่อมุงอะไออ้วนอีดอกดวนดง
เดี๋ยว มาแป๊บนึงทุกคน
10 บาทก็แทบมาดูแล้วครับนี่ขึ้น20 บาท เอหิวเงิน
น้อง กูไม่ได้หิวน้องแป๊บนึงแป๊บนึง
ลุงเอไม่ลองทำคลิปเล่าเรื่องชีวิตตอนเด็กมั่งหรอครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคางอย่าร้าง
เดี๋ยวจะทำนะครับน้อง กูขี้เกียจนะเป็นคนแป๊บนึงแป๊บนึง
เมื่อไหร่ลุงเอจะจัด meeting ออโต้บอทภาคใต้กับดีเซฟคอนภาคเหนือครับ
ซีเทปแต่คอนภาคเหนือกับออโต้บอทภาคใต้เฮียอะไรน้องมึงเบียวอะไรเนี่ย
สวัสดีครับลุงเอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลุงเอคางแหวกแม่น้ำทั้ง7สาย
สวัสดีครับ เดี๋ยวแป๊บนึง ได้1,000ใช่ไหม
ลุงซื้อคอมจาก IHAVE CPU หรือเปล่าครับถ้าใช่พี่เท่มากยิ่งจิบจีบีดโคตรเท่เลย
I have CPU ครับ เฮ้ยจริงอะน้อง
ลุงเอค่ะด่าเว็บโรงเรียนหน่อยค่ะหนูจะดูเกรดจากเว็บแต่เว็บล่ม
ครับ ไอโรงเรียนเนี่ยมึงให้กูด่าโรงเรียนเขาพอเขาจะมาตะเบิดกระบาลกูอีเวน
ลุงเอเคยคิดเชิงงานหนังสือไหมครับเอถ้าเราไม่มีแขนจะหิ้วถุงเราใช้จูดี้หิ้วถุงสิ
ยังไงวะ น้องไอ้พ่อมึงเอาหำหิ้วของหรอก
ผมชอบลุงมากครับลุงเป็นไอดอลของผมในการเล่น
จริงเหรอครับ เฮ้ย
Minecraft เลยครับรักมากๆเลยนะครับลุงพี
เห็นไหม เห็นไหม ลุงพีนะครับเรื่องของมึงเถอะไอสัตว์
ด่าไอไทม์หน่อยครับมันชอบทำตัวฟันเหยินเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลุงเอคางราบาวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอย่าลืมด่าลุงเอ
ไอ้ทามไอ้ควาย คางคาราบาว อย่าลืมด่าลุงเอแป๊บหนึ่งน้อง
ขั้นต่ำ20 บาทยอดดีขนาดนี้ถ้าขั้นต่ำ30 บาทยอดจะดีขนาดไหนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรีเย็นรีเย็นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลุงเองดิไอคอนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขี้แยก
กูไม่เคยคิดน้อง กูไม่เคยคิดดีขนาดไหนน้อง กูไม่เคยพูด เนี่ยเดี๋ยวถ้ามันไม่รวนกูก็ปรับลง
เขาบอกผมว่าเป็นแค่เพื่อนเขาให้ผมมากกว่านี้ไม่ได้แต่มาดูลุงสนุกมากจบเกมไว้ๆนะครับ
เฮ้ย ทำไมอ่ะ จริงเหรอ ขอบคุณมากครับน้องไม่ต้องเศร้านะเป็นแค่เพื่อนเหรอ
พี่เอครับแผ่นลดเสียงข้างหลังมีควันควันหาย
ครับ แผ่นรถเสียงมีควันเหี้ยเลยน้อง
ข้างทุ่งผักบุ้งเข้าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไอ้อ้วน
นะไปหนึ่งนะทุกคนแป๊บหนึ่งเร็ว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 
ที่หยดว่าน่ากลัวแล้วแต่เลื่อนเจอลาสวอน่ากลัวกว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโมเสียวบอยปกรณ์
เฮ้ยวันนี้ ไม่วันนี้พี่บอยไปออกด้วยนะเว้ยกูแม่งก็โดนรัดวออยู่ดีอะ
ลุงเอครับเมื่อเช้าผมตื่นมาจูดี้ผมตั้งระยะ
ครับ เฮ้ย
180 องศาฟาเรนไฮต์ผมเลยนึกครึ้มใจอมให้มันจบ
น้องตั้งเฮียอะไรเป็นร้อยสามสามหา
เอนั้นบอกจะพาล่าดราก้อนรอ6ตอนแล้วยังใหม่ถึงไหนนี่ไม่รวมไลฟ์อื่นที่ลบไปไม่เป็นไรเดี๋ยวมังกรจะไปเอง
น้องมังกรจะมาหากูเองน้องมังกรเครียด
ผมขอโทษเรื่องเมื่อวานนะครับที่ผมคิดเชิงตะลุมบอลจนทำให้หมูยอหักในรูประตูกรุงศรีลุง
เฮ้ยทำไมอ่ะ เชิงตะลุมบอลพ่อมึงเถอะประตูกรุงศรีเฮียอะไรน้องมึงพูดภาษาอะไรของมึง
โชว์แหนม 39ของลุงหน่อยครับ
เนี่ยแหนม39แป๊บนึงแป๊บนึง พี่ไม่ได้โลภนะ
พี่ธนูลุงไม่ติดไฟเพราะลุงลืมจ่ายค่าไฟครับ
ไม่ใช่ครับแป๊บนึงแป๊บนึง ลุงเอไม่ได้หิวเงินอะไรนะน้องแต่มันมี challenge ก็อยากลอง
ลืมบอกสกุลเงินครับเป็นกีบนะครับ55
ครับ
ดีไอควาย มุงอะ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 ควายมุงอะ มุงอสัตว์มุงอะมุงอะขวย ถ้าวันนี้ไม่จบมังกรจะจบที่อะ ลุงเอเคยคิดเชิงไอทีเขียนโค้ดให้หุ่นยนต์เอาหมูยอไซส์56ยัดให้มันจบไปไหมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอบักบิด ลุงเอครับด่าไอซีหน่อยครับเพื่อนนัด7 โมงมันมา10มันมัวแต่ช้ากวาว ผมอยากชวนพี่มาเที่ยวบ้านผมแต่กว่าจะชมบ้านผมครบน่าจะ7 ปีกว่าผมกลัวพี่ไม่มีเวลา stream
เฮ้ยน้องบ้านมึงเป็นเหี้ยอะไรกูเจ็ด ไอ้ควาย ไอ้เด็กเหี้ย ไอ้จังไรควาย เฮ้ยทำไมกูขุดอย่างนี้วะ
เมื่อวานกลางไลฟ์บอกว่าจะเล่นเกมผีทั้งไลฟ์คือไรวะงงแล้ววันนี้มาเล่นมายคราฟ
น้องมันต้องจบมังกรก่อนไงเดี๋ยวมันไม่ต่อเนื่อง
Happy birthday แฟนผมให้หน่อยชื่อ
แม่งไหนๆก็มาแล้วขอขุดหน่อยน้องอีสัตว์ อีเหี้ย
เดือนก่อนผมซื้อบริการให้น้องขึ้นมาหาที่ห้องคอนโดผมจนตอนนี้น้องอยู่ในลิฟต์ยังไม่ถึงเลย
เอ้า มึงซื้ออะไรน้อง
เอค่ะด่าเว็บโรงเรียนหน่อยค่ะมันล่มค่ะ
เฮ้ยเว็บโรงเรียนมึงหัดทำบ้างเด็กนักศึกษาเขาจะไปดูเกรด